สวัสดีครับ เจอกับ LIVE STUDIO เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามีรีวิวคู่ระหว่าง NETHERLAND กับ POLAND มาฝากกันนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าคู่นี้เนี่ย พลิกความคาดหมายของใครหลายๆคนเลยนะ ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเนี่ย POLAND อยู่อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับ แล้วก็ NETHERLAND เนี่ยอยู่อันดับที่สิบสี่ POLAND มีสิบเจ็ดคะแนน NETHERLAND มีหนึ่งคะแนนนะฮะ POLAND แข่งหกครั้ง ชนะทั้งหกครั้ง NETHERLAND เนี่ยแข่งห้าแพ้ห้า เกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมนี้ ตัวเต็งอย่าง POLAND เนี่ยทำไมถึงแพ้รองบ๊วย NETHERLAND ถึงสามต่อศูนย์เซต เดี๋ยวเรามาดูกัน จะเห็นได้ว่าโค้ชของ POLAND เนี่ยใช้ผู้เล่น คนเดิมตัวหลักซ้ำๆในทุกๆเกมที่ผ่านมาครับ มันจึงทำให้พวกเธอเนี่ยมีอาการเหนื่อยล้าแล้วก็ในเกมนี้เนี่ยเรียกว่าพวกเธอเนี่ยเล่นไม่ออกก็ว่าได้นะ รับลูกเสิร์ฟก็ไม่เข้าจุดนะครับ ตบก็พลาดเองซะเป็นส่วนใหญ่นะ จะปรับจะแก้ยังไงเนี่ยเรียกว่านักกีฬาอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็มาดูคอมเมนต์บางส่วนของแฟนๆชาวไทยกับเกมนี้กันนะครับ NETHERLAND สัปดาห์แรกตัวหลักเขายังไม่มา พักการเล่นลีกสนามสองมาแล้ว น่าจะหมายถึงตัวหลักของ NETHERLAND เนี่ยในสัปดาห์แรกพวกเขายังไม่เดินทางมาแข่งนะซึ่งเดินมาทางแข่งใน สัปดาห์ที่สองนี่เองค่ะคอมเมนต์ต่อมาครับ เหมือนญี่ปุ่นปีที่แล้วมาเจอส้มส้มทุบตุย ปีที่แล้วเนี่ยญี่ปุ่นก็ชนะรวดมาเหมือนกันนะครับ มาเจอ NETHERLAND เนี่ยก็แพ้ไปสามต่อศูนย์เซตเหมือนกัน ก็คอมเมนต์ถัดมาครับ แรงมาก NETHERLAND ดับมั่นทีมเต็งนะ <laughs> ก็ก็อย่างที่บอกนะฮะสามต่อศูนย์เซตนะฮะ POLAND เนี่ยเล่นไม่ออกเลยจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาครับ สตีเซียลงไหมนะฮะอย่าบอกว่าในเกมนี้เนี่ยสตีเซียเนี่ยตบก็ติดบล็อกนะฮะรับลูกเสิร์ฟก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ อันนี้เรื่องจริงนะฮะแอดเห็นด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ระดับโลกไม่มีใครประมาทใครทุกคนมีสิทธิ์สลับกันแพ้และชนะ เพราะทุกทีมคือระดับโลก ส้มโคตรสุดปีที่แล้วก็ดับมั่นญี่ปุ่นฮ่า สำหรับแอดแล้วเรื่องแบบนี้เป็นสีสันในเนชั่นลีกในทุกๆปีนะครับ งงเลยเหมือนไม่มีแรงวันนี้สงสัยหมดแรงน่าจะหมายถึงทีม POLAND นะครับนกลนกลนี่น่าจะหมายถึงนักกีฬานะครับ เขาก็เหนื่อยเจอทีมแข็งมาแพ้บ้างคงไม่เป็นไร ให้ทีมที่แพ้รวดเขาชนะเถอะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่น่าเชื่อว่า POLAND จะแพ้ แอดก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่า POLAND จะแพ้นะครับ นิก้าเล่นลีกกับทีมชาติคือคนละเรื่องเลย ในทีมชาติคือปังมาก ปังมากที่จะหมายถึงเล่นดีมากนะครับ เรียกได้ว่าแมตช์นี้เนี่ยเป็นที่สนอกสนใจของแฟนลูกยางสาวไทยนะครับ ไปที่ความคิดเห็นถัดไปนะครับ บอลได้ใจเราก็ต้องทำได้นะครับ ส้มก็ยักษ์ ในที่นี้อาจจะหมายถึง NETHERLAND ก็เป็นทีมใหญ่เหมือนกันนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะนี่เป็นคอมเมนต์ตอบกลับของคอมเมนต์เมื่อกี้นะครับ ยากจริงอดีตส้มอันดับสิบของโลกนางรองโอลิมปิกสองปีซ้อนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะฮะลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ อยู่ที่ว่าใครจะช่วงชิงการจังหวะในการทำแต้มได้มากกว่ากันนะครับ คอมเมนต์ถัดมากันเลยทำเรางงไปเลยส้มๆ ไม่น่าเชื่อว่า POLAND จะแพ้ นี่เป็นความคิดเห็นแค่บางส่วนนะครับ ที่แอดนำมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับเนื้อหาแบบนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ